ขณะที่สยามกำลังพัฒนาประเทศสู่ความทันสมัยในทุกด้าน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการแก้ไขปัญหาและริเริ่มพัฒนาโครงการด้านเกษตรมากมาย ด้วยทรงตระหนักดีว่าเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติและเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ จึงมีพระราชดำริให้รัฐบาลช่วยเหลือและพัฒนาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบันทึกประวัติศาสตร์ชาติสยามกับเรื่องราวตลอด สิบห้า ปีในสมัยแห่งรอยต่อสู่การเปลี่ยนแปลงเมื่อหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย เสนอ มหาธีรราชเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอาชีพเกษตรกรรม คือหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศสยามตลอดมา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบายการพัฒนาด้านเกษตรกรรมของประเทศหลายประการ แม้ในขณะนั้น สยามจะต้องเผชิญสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังผันผวนอย่างหนักครับ
นานนับศตวรรษแล้วที่การเพาะปลูกเป็นอาชีพหลักของคนไทย ผลผลิตทางการเกษตรนานาชนิดหล่อเลี้ยงคนในสังคม และสามารถส่งออกสร้างรายได้เข้าประเทศด้วยมูลค่ามหาศาล รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เกษตรกรรมของสยามได้รับการพัฒนาต่อเนื่องจากรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระบรมราโชบายเพื่อพัฒนาการเกษตรหลายประการ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราโชบายส่งเสริมการเกษตรกรรมนับตั้งแต่การแก้ไขปัญหาหลักของเกษตรกรทั้งเรื่องที่ดินทำกินแหล่งน้ำและเงินทุนตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้และสามารถนำไปพัฒนาการเพาะปลูกของตนเองได้ในที่สุด นับจากต้นรัชสมัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์หม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์เสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการจัดงานแสดงกสิกรรมและพาณิชยการขึ้นเป็นครั้งที่สองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ณ สระประทุมวัน หลังจากที่เคยประสบความสำเร็จจากการจัดงานนี้ครั้งแรกในปลายรัชสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง งานครั้งนี้ ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรร่วมกันพัฒนาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าว ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรหลัก มีการแจกจ่ายพันธุ์ข้าวชนิดดีดังเช่น พันธุ์ข้าวญี่ปุ่น พันธุ์ข้าวโคโรไรนาให้แก่ชาวนานำไปทดลองปลูกในท้องนาตามมณฑลต่างๆ
ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ ด้วยเหตุที่ทรงเคยเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมมาก่อน ประกอบกับทรงมีความรู้ความชำนาญด้านกฎหมายเป็นอย่างยิ่ง สิ่งแรกที่ทรงปรับปรุงกิจการเกษตรคือการแก้ไขและเพิ่มเติมกฎหมายและระเบียบการทะเบียนที่ดินให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อจัดสรรที่ดินให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์สำหรับการเพาะปลูก นอกจากนี้ยังได้โปรดให้จัดตั้งโรงเรียนสัตวแพทย์ขึ้นในกรมเพาะปลูก โดยมีการทดลองฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดในโคกระบือ ในท้องที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดโรค โดยได้รับความร่วมมือจากสถานปาสเตอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อสถานเสาวภาในปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เกิดฝนตกหนักจนน้ำท่วมใหญ่ สร้างความเสียหายต่อพื้นที่เพาะปลูกเกือบครึ่งประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวแหล่งใหญ่ ได้กลายสภาพเป็นท้องทะเลไปชั่วขณะ อุทกภัยครั้งนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่า น้ำท่วมปีมะเส็ง มีบันทึกว่าพื้นที่นาได้รับความเสียหายมากถึงหนึ่งในสาม โคกระบือล้มตายเป็นจำนวนมาก เกิดภาวะขาดแคลนข้าวสำหรับการยังชีพ และทำพันธุ์เพาะปลูก ข้าวสารและสินค้าอื่นๆมีราคาแพงขึ้น เกษตรกรหลายรายต้องแบกรับหนี้สิน สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนเมือง และเกษตรกรในชนบทกันทั่วหน้า ผลเสียหายจากภัยพิบัติครั้งนี้ทำให้ปริมาณข้าวขาดแคลน ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทั้งในด้านการบริโภคภายในประเทศ และส่งออกไปยังต่างประเทศ ราคาข้าวจึงปรับตัวขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรรมการจัดการเกื้อหนุนราษฎรที่ต้องอุทกภัย โดยมีพระเจ้าพี่ยาเธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติเป็นประธาน พระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ เจ้าพระยายมราชปั้นสุขุมเสนาบดีกระทรวงนครบาล เจ้าพระยาสุรศรีวิสิทธศักดิ์เชยกัลยาณมิตรเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเป็นกรรมการ รับแบ่งพระราชภาระเกื้อหนุนราษฎรที่ได้รับอุทกภัยมีหน้าที่ทำบัญชีทดลองข้าวและพันธุ์ข้าวปลูกตลอดจนจัดหาโคกระบือแจกจ่ายให้แก่ราษฎรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเฉพาะหน้า หลังจากนั้นอีกเพียงสองปีต่อมาก็เกิดภัยพิบัติธรรมชาติซ้ำเติมอีกครั้ง ภัยแล้งครั้งใหญ่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้ทำให้พืชผลการเกษตรโดยเฉพาะข้าวมีผลผลิตตกต่ำจนมีผลกระทบต่อการค้าและส่งออกข้าว รวมถึงรายได้เข้าประเทศที่ลดน้อยลงด้วย ปัญหาที่เกิดจากภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงทั้งน้ำท่วมใหญ่และฝนแล้งที่เกิดขึ้นนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ เป็นประธานกรรมการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น และได้ข้อสรุปว่า ต้องเร่งพัฒนาระบบชลประทานอย่างจริงจังหลังจากที่ได้เลื่อนโครงการออกมาหลายครั้งเนื่องจากติดขัดเรื่องงบประมาณ
ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ ทั้งฝนแล้งและน้ำท่วม ซึ่งนี่ก็คือปัญหาใหญ่ของเกษตรกร วิกฤตในครั้งนี้ทำให้เกิดโครงการพัฒนาด้านชลประทาน อันนำมาซึ่งการสร้างเขื่อนเป็นครั้งแรกในสยามครับ
โครงการชลประทาน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น มีหลายโครงการได้ริเริ่มขึ้น เพื่อมุ่งเน้นผลประโยชน์ให้แก่ภาคเกษตรกรรมของประเทศ ก่อนหน้านั้น พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกรมทดน้ำหรือกรมชลประทานในปัจจุบันขึ้น เพื่อการดำเนินการตามโครงการที่วางไว้ โดยกรมทดน้ำจะรับภาระจัดการบำรุงพื้นที่ในเขตสัมปทานของบริษัทขุดคลองแลคูนาสยามจำกัดสินใช้ ซึ่งรับผิดชอบโครงการขุดคลองรังสิต
โครงการชลประทานนับเป็นโครงการใหญ่ที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการก่อสร้างและดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลก็ได้พยายามหาหนทางแก้ไขปัญหานี้ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่กำลังทรุดหนักจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม การแก้ไขปัญหาด้านชลประทานของประเทศเป็นเรื่องเร่งด่วนมาก เพราะจะส่งผลกับระบบเศรษฐกิจการค้าของประเทศทั้งระบบ รัฐบาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้ตัดสินใจใช้จ่ายลงทุนในโครงการชลประทานด้วยเงินคงพระคลัง เพื่อประโยชน์อันคุ้มค่าแก่การลงทุนที่จะเกิดขึ้นกับการเกษตรกรรมในอนาคต
นี่การใช้จ่ายเงินในช่วงนั้นก็มีปัญหาเพราะว่า เราต้องนำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆในการสร้างระบบชลประทานเนี่ยต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งสินค้าพวกนี้หลังสงครามราคามันสูงมากต้นทุนการก่อสร้างระบบชลประทานจึงแพง แล้วก็เราก็กู้เงินไม่ได้นะครับ รัชกาลที่หกก็นำเอาเงินคงพระคลังในตอนนั้นมาใช้ก็คือเงินที่เหลือจ่ายในช่วงต้นๆรัชกาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาใช้ในการสร้างโครงการชลประทานนะ โครงการชลประทานที่สำคัญอย่างเช่นที่ โครงการป่าสัก ที่มีการสร้างประตูน้ำพระอินทร์ตอนนั้นมีสร้างเขื่อนที่ทำให้ ระบบการทำนาในเขตภาคกลางโดยเฉพาะแถบอยุธยาลงมาเนี่ยก็เป็นระบบที่ เรียกว่า ปัญหาจาก การที่ฝนแล้งเนี่ยน้อยลงไปมากนะคือช่วยได้เยอะตอนนั้น
หนึ่งในโครงการขนาดใหญ่ที่รัฐบาลเลือกลงทุนคือโครงการชลประทานลุ่มน้ำป่าสักก่อสร้างภายใต้การดูแลของวิศวกรชลประทานชาวอังกฤษเซอร์โทมัส วอร์ด แม้ต้องใช้เงินงบประมาณสูงถึง สิบห้าล้านห้าแสนบาทในขณะที่งบประมาณแผ่นดินมีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านบาทแต่รัฐบาลก็ตัดสินใจดำเนินการโครงการนี้โดยใช้วัสดุก่อสร้างเป็นวัสดุในประเทศยกเว้นวัสดุประเภทเหล็กที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศและยังได้เล็งเห็นว่าเป็นการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ที่ได้ผลตอบแทนคุ้มค่ายิ่งในเชิงเศรษฐกิจเพราะจะช่วยสนับสนุนระบบการเพาะปลูกตลอดจนช่วยป้องกันภัยธรรมชาติได้อีกทางหนึ่ง โครงการชลประทานลุ่มน้ำป่าสักนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ขณะนั้นเป็นโครงการชลประทานที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย และเขื่อนพระรามหกยังนับเป็นเขื่อนแรกของประเทศที่ก่อสร้างถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการ ทรงให้ความสำคัญกับโครงการก่อสร้างชลประทานครั้งนี้ว่า จะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างยิ่ง ดังความตอนหนึ่ง ในพระราชดำรัสต่อพระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทฝ่ายหน้าในงานเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นับได้ว่าเห็นกิจการส่วนใหญ่ของการทดน้ำแล้วท่านทั้งหลายย่อมทราบอยู่แล้วว่า ความคิดที่จะทดน้ำแควป่าสักลงมาใช้สำหรับทุ่งนาเบื้องตะวันออกแห่งแม่น้ำเจ้าพระยานี้ เป็นการใหญ่หลวงเพียงไร เป็นการที่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนนับโกด ซึ่งรัฐบาล ได้ตกลงลงทุนไปด้วยความหวังจะให้เป็นประโยชน์แก่การทำนาของราษฎรเป็นที่ตั้ง นับตั้งแต่โครงการชลประทานเสร็จสมบูรณ์ปรากฏว่า จำนวนที่นาได้รับประโยชน์จากการชลประทานแห่งนี้เพิ่มมากขึ้น และยังส่งผลดีต่อเนื่องต่อภาคเกษตรกรรม นั่นคือ ช่วยให้ชาวนาได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ขนส่งข้าวได้สะดวกรวดเร็วขึ้น อีกทั้งตั้งโรงสีข้าวเพิ่มขึ้นในเขตชลประทาน และยังส่งผลทางอ้อมให้ชาวบ้านในเขตชลประทานมีน้ำบริโภคอุดมสมบูรณ์
หัวงานโครงการส่งน้ำสู่ภาคใต้เนี่ยประกอบด้วยอาคารหลัก ดังนี้นะครับ เขื่อนที่เราเห็นโดยด้านหลังเนี่ยคือเขื่อนพระรามหกนะครับ มีช่องบานระบายทั้งหมดหกช่องแต่ละช่องบานระบายเนี่ยมีขนาดกว้าง สิบสองเมตรห้าสิบ แล้วก็สูง เจ็ดเมตรแปดสิบ เขื่อนพระรามหกเนี่ยสามารถระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากได้เต็มที่เลยครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็อาคารประกอบที่สำคัญประกอบด้วยประตูระบายน้ำพระนารายณ์ประกอบด้วยบานระบายทั้งหมด แปด ช่องบานระบายสามารถระบายน้ำได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและสามารถส่งน้ำ ให้แก่พื้นที่เป้าหมายได้แก่พื้นที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้เนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่น ไร่นะครับแล้วก็พื้นที่ของโครงการนครหลวงอีก สองแสนสองหมื่น ไร่พื้นที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนืออีก สี่แสนสี่หมื่น ไร่และพื้นที่ของโครงการรังสิตใต้อีกประมาณ ห้าแสน ไร่ซึ่งอำนวยอำนวยประโยชน์ในการส่งเสริมน้ำให้แก่พื้นที่เกษตรกรรมเนี่ย ได้ดีเสมอมาสามารถที่การเพิ่มผลผลิต ในการ ที่จะผลิตข้าวให้เป็นครัวของโลกได้เป็นอย่างดีโดยโดยโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโครงการของเขื่อนพระรามหกแล้วเนี่ยสามารถที่อำนวยประโยชน์ให้แก่หลายภาคส่วนเช่น ในปัจจุบันเนี่ยได้แก่ด้านอุตสาหกรรมด้านอุปโภคบริโภคและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่ด้วย ปัจจุบันนี้เขื่อนพระรามหกแล้วเนี่ยมีอายุใช้งานมาแล้ว แปดสิบเจ็ด ปีนะครับสามารถที่จะ ยืนยงคงกระพันสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกร ได้จนถึงปัจจุบันนี้ด้วยอย่างมีประสิทธิภาพ
ที่สำคัญไปกว่านั้นทำให้ผลผลิตข้าวเพื่อการส่งออกมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าร้อยละยี่สิบ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าการลงทุนสูงในโครงการชลประทานรัชสมัยนี้ได้ส่งผลประโยชน์อย่างมากต่อการเกษตรกรรมทั้งระบบ เขื่อนพระรามหกในปัจจุบัน อยู่ในความดูแลของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ สำนักชลประทานที่สิบจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามว่าเขื่อนพระธีรราชา แต่ต่อมา ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนนามมาเป็นเขื่อนพระรามหกเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด
นอกจากการชลประทานแล้ว รัฐบาลยังได้ส่งเสริมการปรับปรุงพันธุ์ข้าว เพื่อแก้ไขปัญหาชาวนาขาดพันธุ์ข้าวเพื่อการเพาะปลูก โดยได้ตั้งสถานีทดลองข้าวที่ทุ่งรังสิต นับเป็นสถานีทดลองข้าวแห่งแรกของประเทศ ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีในปัจจุบัน พระยาโพชากร ตรีมิลินทสูตร นักเรียนทุนหลวงวิชาเกษตรจากมหาวิทยาลัยคอเนล สหรัฐอเมริกา ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าสถานีทดลองข้าวแห่งนี้ โดยได้รวบรวมพันธุ์ข้าวจากทั่วประเทศ คัดเลือกเฉพาะสายพันธุ์ที่ดี นำมาปรับปรุงที่นาทดลองคลองรังสิต จนประสบผลสำเร็จ และขยายพันธุ์แจกจ่ายให้แก่เกษตรกรต่อไป แต่อาชีพชาวนาในสมัยนั้นยังไม่มีอะไรเป็นหลักประกันรายได้ที่แน่นอน เพราะเมื่อต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ผนวกกับการเพาะปลูกที่ล้มเหลวจากภัยธรรมชาติ ผลผลิตที่ได้จึงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ในที่สุดก็ต้องประสบภาวะขาดทุน จนหลายรายมีหนี้สินมากและไม่สามารถปลดหนี้ได้
รัฐบาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มทบทวนนำแนวคิดการจัดตั้งกลุ่มสหกรณ์มาแก้ปัญหาแหล่งทุนและภาระหนี้ของเกษตรกร พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ได้ผลักดันการก่อตั้งสหกรณ์แห่งแรกขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลก สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ เป็นสหกรณ์แบบหาทุนเพื่อสนับสนุนเงินกู้ให้เกษตรกรในอัตราดอกเบี้ยต่ำ รัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเห็นว่าการสหกรณ์จะเป็นกลไกสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาของเกษตรกร เพราะการรวมกลุ่มกันเป็นรูปแบบสหกรณ์ทำให้เกษตรกรมีอำนาจในตลาดเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันก็มีแหล่งเงินทุนที่สามารถกู้ยืมไปใช้ด้วยหลังจากนั้นสหกรณ์ก็ขยายไปยังอีกหลายท้องที่ และแม้ว่าในช่วงแรกยังไม่ประสบผลสำเร็จมากนัก แต่ก็เป็นการวางรากฐานงานสหกรณ์ที่ได้พัฒนาขึ้นในยุคต่อมารัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังได้ส่งเสริมความรู้และให้การศึกษาด้านกสิกรรม โดยได้กำหนดให้มีวิชาการเรียนการสอนวิชาเพาะปลูกในแผนการศึกษาของรัฐ ทั้งยังมีนโยบายส่งข้าราชการไปศึกษาดูงานด้านกสิกรรมในต่างประเทศ เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนางานกสิกรรมของสยาม
ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เมื่อพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์สิ้นพระชนม์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพระยาพลเทพ เฉลิมโกมารกุล ณ นคร เข้ารับตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการคนต่อมา เจ้าพระยาพลเทพได้สารงานด้านเกษตรกรรมต่อไปโดยเน้นไปที่การส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการเพาะปลูกให้แก่ราษฎรอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น โครงการสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงนี้คือการจัดตั้งสวนทดลองผลไม้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ขึ้นที่บริเวณคลองบางกอกน้อย ซึ่งปรากฏว่าได้ผลดีเยี่ยม ผลไม้หลากชนิดได้รับการพัฒนาและเผยแพร่ออกไปจนเป็นสินค้าที่นิยมมากขึ้นกว่าเดิม นาทดลองที่คลองรังสิตเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ได้รับการฟื้นฟูจนสามารถดำเนินการทดลองและขยายพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีให้ประชาชนสามารถนำไปเพาะปลูกเพิ่มผลผลิตกันต่อไป
โครงการต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงวางแผนส่งเสริมเอาไว้นั้น นับเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรทั้งระยะสั้นและยาว สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนได้ในระดับหนึ่ง แม้ว่าวิกฤตภัยธรรมชาติจะทำให้เกิดปัญหาตามมา แต่ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถแก้ไขลุล่วงเป็นผลสำเร็จที่น่าพอใจได้ ถือเป็นการสร้างโอกาสครั้งใหม่ให้แก่ภาคการเกษตรของสยามได้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต และยังส่งผลมาจนกระทั่งทุกวันนี้
จะเห็นได้ว่าอาชีพเกษตรกรรม คือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าแผนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด วิถีแห่งเกษตรกรรมก็ยังคงฝังรากลึกในชีวิตและจิตวิญญาณของชาวไทยเสมอมาครับ
ช่วงปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินที่ทุ่งศาลาแดงกว่า สามร้อย ไร่เพื่อใช้จัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์พร้อมพระราชทานนามว่าสวนลุมพินีโดยมีพระราชดำริว่าเมื่อการจัดงานนี้เสร็จสิ้นลงให้ปรับปรุงพื้นที่สำหรับเป็นสวนสาธารณะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเพราะขณะนั้นสยามยังไม่มีสวนสาธารณะเช่นนี้เลย แม้งานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้จัดขึ้นต้องมีอันยกเลิกไป แต่แนวพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่สวนลุมพินีเป็นสวนสาธารณะยังคงได้รับการสืบสานต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและถือเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของสยาม ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ด้วยการเริ่มต้นของสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐานไว้ณด้านหน้าสวนลุมพินีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อพสกนิกรตลอดมา